สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้หลังจากเลิกโรงเรียนก็เข้าสวนเหมือนเดิมค่ะ เข้าสวน สวนสามปีของคุณครูราตรีค่ะ <laughs> วันนี้มีหมวก <laughs> เอาหมวกตัวเองมาค่ะ วันนี้จะมาเก็บเพกา หรือหมากลิ้นฟ้านี่ค่ะ มันแก่แล้ว ดูนะคะ อุปกรณ์พร้อม <laughs> ดูนะ เดี๋ยวจะเก็บ หาหม่องวางกล่องก่อนนะคะ ได้ไหมเนี่ย พร้อมไม่พร้อมจะหัวทิ่มนะ เออ โอเค โอ้ย แก่หมดแล้ว โอ้ย มันแก่หมดแล้วค่ะ ได้สองลูก จะได้ อ่ะ โอ้ย ได้สองลูกเองค่ะ แก่หมด พอดีที่บ้านก็มีเลยไม่ค่อยได้เก็บตรงนี้ เอาไว้นี่ ไปดูต้นมะพร้าววันนี้ กระเจี๊ยบ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ โอ้ ลืมเปิดน้ำนี่ว่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อนค่ะทุกคน เปิดน้ำรดต้นไม้ค่ะ อะโวคาโด ลืมเปิดน้ำ อุ๊ย <laughs> ล้ม สะดุด เดินจนสะดุดล้ม ว้าว อ้าม เสร็จแล้วนะคะ รดต้นไม้ อันนี้ทุเรียน เอ้า ทำไมมันไหล น้ำมันไหลเบาจัง น้ำเต็มถังหรือเปล่า ดูถังน้ำของคุณนะคะทุกคน 5,000 ลิตรค่ะ <laughs> เลิกโรงเรียนแล้วต้องแวะสวนทุกวัน เพราะว่ามันเป็นทางผ่านค่ะ เอ้า วันนี้ไม่มีน้ำ น้ำไม่ไหลเหรอคะ ทำไมน้ำไหลค่อยจังเลย โอ้ หรือว่ายังไง สายยางมันพับหรือเปล่า ไม่ได้พับ อ่ะ กล้วยไม่งาม หรือว่าเขาไม่เปิดน้ำ เดี๋ยวไปดูก่อน เอาตั้งไว้ก่อนนะ ก็ไหลอยู่นะ แสดงว่าน้ำไม่เต็มถัง ปล่อยใส่ต้นทุเรียนก่อน ต้นผักหวานป่า กล้วยหอมส้ม ผักหวานป่า โอ้ยน้ำไหลเบา ใส่น้อยหน่า วันนี้มาตัดเพกาแล้วก็จะไปกรีดมะพร้าวค่ะ เห็นเขาบอกว่า ถ้ากรีดก้านมันออกมันจะต้นใหญ่ก็จะทำ ไม่แดดส่องตา น้ำไหล โอ้ นี่ค่ะ โอ้ยเนาะขาตั้งกล้องอันนี้ก็ไม่ได้เอามาค่ะ ล้มเนาะ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ <laughs> ปกติจะใช้คัตเตอร์ค่ะทุกคน วันนี้ลืมคัตเตอร์ มันก็เลยจะกรีดยากสักหน่อย จะทยอยกรีดไปเรื่อยๆ เป็นเขาบอกว่าถ้ากรีดโคนต้นจะใหญ่ ต้นจะไม่สูงค่ะ 45 ต้น อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาคัตเตอร์ก่อนค่ะ มีดนี้ไม่ค่อยคม แดดส่องตา มุมนี้ปลูกยางนาไว้เก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาคัตเตอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมากรีดมะพร้าวใหม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกคนนะคะ เอาปิด <laughs> เอาปิดไม่ได้ ใส่ถุงมือ โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบ